สวัสดีค่ะ นางสาวนฤมลชื่นโชคสันต์นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเวชปฏิบัติชุมชน วันนี้จะมาสาธิตการตรวจระบบทางเดินหายใจ ตรวจร่างกายระบบหายใจ มีเป้าหมายหลักในการตรวจได้แก่ 1. การประเมินความรุนแรงของความผิดปกติของระบบหายใจ ซึ่งประกอบด้วย การนับอัตราเร็วของการหายใจ การตรวจ pattern ของการหายใจ การจ้างกล้ามเนื้อช่วยในการหายใจ การตรวจหาไซยาโนซิส 2. เพื่อหาตำแหน่งและพยาธิสภาพที่ทำให้เกิดความปกติ ซึ่งรวมถึงการตรวจ extrathoracic manifestation บางอย่าง เช่น การตรวจ tapping of finger ซึ่งช่วยอาจบอกโรคบางอย่างได้ การตรวจร่างกายทางระบบหายใจใช้หลักการดู คลำ เคาะ และก็ฟัง เช่นเดียวกับระบบอื่นๆ และจะต้องตรวจทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังดังที่กล่าวนำไว้แล้วเสมอ การดู คลำ เคาะ และฟัง จะต้องอยู่ในสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อที่แสงสว่างเพียงพอ สถานที่ต้องเงียบ ไม่มีเสียงรบกวน มีวิธีการตรวจดังนี้ การดู ได้แก่ การนับอัตราการหายใจ ต้องนับให้ครบ1 นาทีของผู้ป่วยปกตินะคะ 20 ครั้งต่อนาที ดูความสัมพันธ์ระหว่างการขยายตัวของทรวงอก และการขยับของท้องว่าเป็นไปตามปกติหรือไม่ หรือเป็น abdominal paradox ดู pattern ของการหายใจ ให้สังเกตความลึก ความสม่ำเสมอ ความเร็ว ของการเคลื่อนไหวของทรวงอกเมื่อมีการหายใจ ซึ่งอาจพบว่ามีลักษณะผิดปกติได้เช่น Kussmaul breathing Chin stroke เป็นต้นของผู้รับบริการก็คือปกติค่ะหายใจสม่ำเสมอ ดูรูปร่างของทรวงอกว่าปกติหรือไม่เช่น Pectus excavatum Pectus carinatum Kyphosis หรือมี increased anteroposterior diameter หรือไม่ ดูเปรียบเทียบหน้าอกข้างขวากับข้างซ้ายว่าปกติหรือไม่หรือขยับเท่ากันหรือไม่ ดู clubbing of finger ดู cyanosis central cyanosis ของผู้รับบริการก็คือปกตินะคะไม่มี cyanosis และก็ไม่มี clubbing finger ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นการคลำ trachea เพื่อหาว่าอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางหรือไม่วิธีการคลำมี2วิธี วิธีที่1ใช้นิ้ว วางบน supra แล้วคลำลงไปตรงๆจนพบ trachea ดูว่าอยู่ตรงกลางหรือว่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือไม่ของคนไข้ก็คือปกตินะคะวิธีที่2ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ วางบน supra ร่องที่อยู่ข้าง trachea ทั้งสองข้าง สังเกตว่าอยู่ตรงกลางหรือว่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือไม่ของผู้รับบริการก็คืออยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าปกติค่ะไม่แนะนำให้คลำมาจากข้างหลังนะคะเพราะว่ามันจะประเมินไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการตรวจ chest expansion นะคะ เพื่อเปรียบเทียบการขยายตัวของทรวงอกทั้งสองข้าง วิธีตรวจ 1. การตรวจทางด้านหลัง วางฝ่ามือทั้งสองข้างแนบกดอกข้างหลัง ในระดับ T10 นะคะ ให้นิ้วมือแต่ละข้างแนบไปทาง lateral และกลางนิ้วโป้งทั้งสองข้างเข้ามาใกล้กันนะคะ ร่วมมือทั้งสองข้างเข้ามาในแนวแกนกลางนะคะ ทางผู้ป่วยหายใจค่ะ หายใจเข้าและออกค่ะ สังเกตการเคลื่อนเข้าออกของมือว่าขยับห่างกันแนวกลางเท่ากันหรือไม่ ของผู้ป่วยก็คือปกตินะคะ ทำการตรวจทางด้านหน้า โดยให้ฝ่ามืออยู่ที่ระดับของ costal margin โดยให้หายใจลักษณะเดียวกับที่ตรวจข้างหลัง หายใจค่ะ เพื่อดูว่าความหนาแน่นของทรวงอกทั้งสองข้างเท่ากันหรือไม่ fremitus เพื่อหาความหนาแน่นของทรวงอกว่าเท่ากันหรือไม่ มีวิธีการตรวจคือ ใช้ด้านฝ่ามือหรือฝ่ามือ วางแนบกับผนังทรวงอกทั้งสองข้าง จากบนลงล่าง เพื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงหายใจค่ะ นับ1 2 3ค่ะ ให้ผู้ป่วยนับ1 2 3ค่ะ
1 2 3
นับ1 2 3ค่ะ
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
ทำการตรวจนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจร่างกายโดยการเคาะนะคะ โดยการวางนิ้วมือขนานพื้น ให้นิ้วอยู่ระหว่างช่องซี่โครง ไม่ควรวางบนกระดูกซี่โครงนะคะ เคาะเริ่มจากการด้านบนทั้งสองข้างนะคะ เทียบกันทางซ้ายและขวา ของผู้ป่วยก็คือปกตินะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นการเคาะนะคะ จากทางด้านหลังนะคะ การเคาะนะคะ เมื่อเคาะแล้วเนี่ยให้เราเปรียบเทียบว่าเสียงที่ resonance ที่เราพบเนี่ยผิดปกติหรือไม่ เสียงที่หนึ่งคือ hyper resonance พบในกรณีที่มี ความผิดปกติในทรวงอก เช่น มีลมในช่องเยื่อหุ้มปอด หรือภาวะ pneumothorax หรือถ้าเป็นลมในเนื้อปอดก็คือ emphysema ในผู้ป่วยที่เป็น COPD ซึ่งควรตรวจพบทั่วทั้งปอดทั้งสองข้าง 2. Decrease resonance หรือ dullness on percussion เจอในผู้ป่วย pleural effusion และ consolidation ขนาดใหญ่ค่ะ ของผู้ป่วยก็คือปกตินะคะ จากการเคาะทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ เป็นการตรวจด้วยการฟังเสียงปอด จะต้องค้นหาสิ่งต่างๆดังนี้ 1. ลักษณะเสียงหายใจ หรือ breath sound ความยาว ความดัง ช่วงการหายใจเข้า และช่วงหายใจออก ในตำแหน่งต่างๆ ในแต่ละตำแหน่งก็คือมีการเปรียบเทียบความดังทั้งสองข้างนะคะ 2. ความดังของเสียงหายใจ เปรียบเทียบปอดทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือไม่ 3. Adventitious sound มีเสียงผิดปกติซึ่งได้แก่ crepitation rhonchi rough หรือไม่ ที่ตำแหน่งใด ต่อไปนะคะเป็นวิธีการฟัง ให้ใช้ stethoscope ด้านไดอะแฟรมนะคะ ฟังเสียงหายใจนะคะเปรียบเทียบกันทั้งสองข้างให้ผู้ป่วยหายใจลึกๆยาวๆค่ะ ฟังจนสุดเสียงหายใจของผู้รับบริการนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองข้าง หายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะ
ข้าม
การฟังนะคะจากข้างหน้าให้เริ่มฟังจากเทเคียนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ หายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆของผู้ป่วยก็คือเสียงหายใจปกติค่ะนะคะ การฟังเนี่ยสังเกตผิดปกติดังนี้ดูลักษณะของเสียงหายใจว่ามีเสียงผิดปกติหรือไม่ ลักษณะของเสียงหายใจปกติที่พบได้แก่ vesicular breath sound มีลักษณะเสียงหายใจเข้ายาว เสียงหายใจออกสั้นและเบา ลักษณะเป็นเสียงต่ำ พบได้บริเวณเนื้อปอดทั่วไปค่ะ Bronchial breath sound มีลักษณะเสียงหายใจออกยาว เท่ากับเสียงหายใจเข้า หรือยาวกว่าเสียงหายใจเข้า และเสียงดังกว่าหายใจเข้า โดยมีช่องว่างหรือแก็บเล็กน้อย ระหว่างเสียงหายใจเข้าและออก พบได้ที่หลอดลมขนาดใหญ่ได้แก่ ด้านข้างของ sternum และ interscapular area ค่ะ Adventitious sound ได้แก่ crepitation หรือ crackle เป็นเสียง discontinuous พบในช่วงหายใจเข้า แบ่งเป็น fine crepitation ซึ่งพบได้ในกรณีโรคของ pneumonia หรือ pulmonary edema coarse crepitation ซึ่งพบได้ในรอยโรคที่มีทางเดินหายใจขนาดใหญ่ขึ้น wheezing หรือ rhonchi เป็นเสียง continuous มักพบในช่วงของการหายใจออก และในบางครั้งอาจจะพบในช่วงหายใจเข้าได้บ้าง สิ่งที่เกิดขึ้น ได้ในกรณีที่เสียงหายใจตีบแคบมากกว่าปกติ